สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้พูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ชาวราศีมังกรนะครับดวงชะตาของคุณกับพลังแห่งดวงดาว อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวธาตุดินบ้าง เรามาฟังคำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาอยากจะบอกหรืออยากจะสื่อสารด้านอะไร เป็นความสำเร็จด้านไหนให้กับคุณมาดูคำทำนายกันได้ครับผมจะเปิดหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้นะครับว่าดวงชะตาของคุณกับเรื่องของความสำเร็จเองแล้ว หรือว่าความก้าวหน้าเองแล้วเนี่ยดวงดาวประจำตัว และกลุ่มธาตุราศีของคุณเนี่ยอยากจะสื่อสารอะไรเป็นพลังงานด้านไหนบ้าง มาดูคำทำนายกันได้ครับ มาดูในใบแรกนะครับชัดเจนมากว่ามันคือเรื่องของโอกาสครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกร ผมบอกเลยว่าโอกาสที่ดีสำหรับคุณเนี่ยมันมาถึงแล้ว ในกรณีเดียวกันเนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับความสำเร็จ โอกาสสำหรับสิ่งที่ดีงาม โอกาสสำหรับความรักครั้งใหม่ โอกาสสำหรับการต่อยอดชีวิตนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันคือการมุ่งเป้าไปที่เรื่องของความรัก ความรักนำพามาซึ่งโอกาสที่ดี ความรักนำพามาซึ่งสิ่งดีๆนะครับโอกาสสำหรับการมีรักครั้งใหม่ โอกาสสำหรับการมีแฟนใหม่ และรวมถึงในเดือนเมษายนนี้ สองห้าหกแปด นี้ครับชาวราศีพฤษภนะครับตกเป็นหนึ่งชาวธาตุและเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับที่ดวงโดดเด่นมากๆประจำเดือนนี้นะครับและเด่นมากที่สุดสำหรับเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องของความรักนะครับแต่พุ่งเป้าชัดเจนมากว่ามันคือเรื่องของความสัมพันธ์ การก่อตัวกับรักครั้งใหม่ การมีรักครั้งใหม่ การมีแฟนใหม่ การมีคนคุยใหม่เข้ามาในชีวิต และมันการเป็นการเปิดใจสำหรับชาวธาตุดินด้วยเช่นกันครับใบต่อมานะครับชัดเจนมากว่ามันคือเรื่องของอุปสรรคและปัญหาครับแต่ก็เดียวกันเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยคือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรไม่ละทิ้งจากปัญหา เพราะคุณรู้ดีว่าแม้จะมีปัญหาเท่าไหร่สำหรับชีวิตเนี่ยคุณก็ผ่านมาหมดแล้ว คุณผ่านเรื่องที่ยุ่งยากมาหมดแล้ว คุณผ่านเรื่องที่ทุกข์ใจมาหมดแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยชาวพฤษภหรือว่าชาวกันแล้วก็ชาวมังกรเนี่ยตั้งแต่ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็วุ่นวายกับชีวิตมากๆนะครับมีปัญหารุงรังสำหรับชีวิตมากๆ ปีนี้มันเป็นมันเป็นปีแห่งโอกาสนะครับและเป็นปีแห่งความสำเร็จด้วย โดยเฉพาะในเดือนเมษายนนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้พบคนดี มารผจญหรือหมู่มารที่ไม่ดีเนี่ยกำลังจะออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะครับนี่คือพลังจากดวงดาวที่อยากจะส่งมอบให้กับคุณครับลำดับสรุปนะครับชัดเจนมากว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง ผมบอกเลยว่าผมชี้เป้าไปที่เรื่องของความรักครับ ความรักความสัมพันธ์ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ วงเล็บความรักที่ชัดเจน คนที่เข้ามาเป็นสารสัมพันธ์อันดี คนที่เข้ามาเพื่ออุทิศความรักให้กับคุณ คนที่เข้ามาเติมเต็มในช่องว่างที่คุณกำลังขาดหาย คนที่เข้ามาเพื่อทำให้ความรู้สึกของคุณมันสบายใจมากขึ้นนะครับและมอบสิ่งดีๆที่เป็นความรักให้ ผมตอบเลยว่าชาวพฤษภกันมังกรจะมีโอกาสที่ดีสำหรับเรื่องของความรักและรวมถึงในเดือนเมษายนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทำบุญทุกประเภทนะครับผมตอบเลยว่าบุญกุศลนะครับจะส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คาดหวังอะไรก็เป็นผลดีนะครับพรจากฟ้ามาถึง สอง ครั้งเลยทีเดียวแปลว่าดวงชะตาเนี่ยมาทั้งเรื่องเงิน มาทั้งเรื่องของความสำเร็จ มาถึงเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวัง และเคยขอพรไว้ครับแปลว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจ มารผจญหมู่มารก็จะค่อยๆทลายและหายไปเองแบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าดวงของชาวพฤษภกันมังกรนะครับตลอดเดือนเมษายนนี้เนี่ยเป็นจุดสตาร์ทสำหรับความสำเร็จ โดยเฉพาะวงเล็บนะครับคือชาวราศีพฤษภครับนะเด่นมากๆทีเดียวตลอดเดือนเมษายนนี้ ยิ่งหลังสงกรานต์นี้เป็นต้นไปเนี่ยคนที่ไม่มีแฟนก็จะมีแฟน คนที่มีปัญหากับเรื่องของความรักก็จะได้เคลียร์ความรักนะครับคลี่คลายปมที่มันมีปัญหาเพื่อเดินหน้าต่อกับรักครั้งใหม่และโอกาสใหม่ๆครับ